เอ้ยเล่น duelist ปะ duelist ไหม เล่น duelist ไหม ผมควรเอาเวลปะ ไม่ควรห้ามเอาเวลครับ เราจะ slow roll 5แล้วก็ไป slow roll 6เลยเพราะว่าเราจะเล่นเป็น duelist super โอเคครับ skill แต่ละตัวอันนี้คือ ใช้ skill เพื่อการจบ3ครั้งถัดไปจะสร้างความหมายเพิ่มขึ้นยาสุโอะเป็นฮัสกี้แบบลมเนาะโอเป็นเวทไอ้ที่มันจะ dash ไปฝั่งที่ลมสวยด้วยฟิโอล่า แทงใช่ป่ะ on guard เฮ้ย skill เก่านี่ฟิโอล่า โอเคดีเพราะว่ามันคือช่วงเก็บเกี่ยวอะ แต่ที่แล้วผมสแปมเอามันเลยเป็นรอตัวถอดอุปกรณ์แล้วก็คอโซ่อุปกรณ์ใช่ ถ้าชนะจะเป็นกำไรไปแม่ต้องมีกุนสูไม่งั้นชนะไม่ได้ รอบนี้เคลเราไม่ได้มีไอ้นี่เคลเราไม่ได้มี augment ด้วยนะ augment เคลแม่งโคตรสนุกอะ augment เคลไม่ทำให้เคลแม่งโคตรเก่งเลย โอเคผมแพ้ไปก่อน เพิ่งมาครับผมวันนี้เซิร์ฟเลยครับเซิร์ฟ test เหรอครับใช่ครับผมวันนี้เซิร์ฟ test นะครับ Set 8เข้าวันที่7ธันวาคมนะครับ ผมเล่น roll 1 บาทคืออยากรู้ว่า roll 1 บาทของเซตนี้เป็นไงบ้างเพราะว่าผมว่าเซตนี้ roll 1 บาทเก่งขึ้นเพราะว่าเราไม่มังกรแบบมาสยบละ แต่ว่าตัว late game เซตนี้แม่งโกงมาก Fuck ไอ้เหี้ยได้ เอาอันนี้ ได้เวนแล้วก็เอลไนท์เพื่อนร่วมทีมใครก็ตามที่มีเอลไนท์ได้พลังโจมตีเร็วขึ้นไอ้เหี้ยเอา แล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นเอลไนท์เวนปะ ไม่เอลไนท์ยาสุโอะไอ้สัสไอ้เหี้ย work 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 แล้วมัดขายแล้วมัดขายไปละเป็นที่ ไอ้เหี้ย work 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 นี่แหละครับความสนุกของ TFT เซตนี้เว้ย เราเล่นเวนแบกเลยได้ปะ เราไม่ต้องเล่น duelist อันนี้เราได้ปะ เราไม่จำเป็นต้องเล่นซูเปอร์ได้ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรคุ้มเลย ไอ้เหี้ยคุ้มจัดอะ ตีเร็วขึ้นเอาจริงเราตีเร็วอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องแต่ไม่เป็นไรครับ คุณไม่โลภอะ มันก็ไม่สะใจเลยครับ อาจจะเล่นเวแล้วไม่ผมใช้เวสองตัวผมอยากลองเล่นดู roll 1 บาทก่อน เดี๋ยวมันก็ตีเร็วมาก เดี๋ยวไอ้ตัวหนึ่งให้ยาสุโอะแล้วกันจะได้ตีเร็วอีกตัวหนึ่งบ้าง ตอนนี้คือกองหน้าผมโคตรบางกองหน้าเรา ไม่ค่อยมี2ดาวอะแม่งเอ้ย โอเคผมว่าอาจจะผิดที่เลยเดี๋ยวรอก่อนคอมเรามันเกิดช้าคอม1 บาทต้องใจเย็นครับผม แค่ Set 7มันทำให้1 บาทมันกากใช่ไหมเลย ทำไมเวลคอร์ดมันจับเหมือนมอสฮาเลยครับนั่นดิ What the fuck skill โชกาดเป็นเวลคอร์ด skill เวลคอร์ดมอสฮา มอสฮาต้องมาละนี่ skin ใหม่ไง skin ใหม่มอสฮาต้องมาละเป็น trait ก็ได้ skin ไหนดูไม่เข้ากับเพื่อนเหรอเนาะเป็น trait จบ เวนผมใช้2ตัวแล้วกัน ยูล่าออกไปโอเคสวยสวยสวย duelist เกินมาตัวหนึ่งใครกากสุด ไม่มีใครกากเลย มาไฟแทงดีกว่าปะ1220แล้วผมว่าดูลิสแหละดูลิสมันใส่รูทได้อยู่แล้ว ผมต้องใจเย็นหนึ่ง แต่เดี๋ยวเคลผมให้ตีกระจาย ชีฟมันได้ buff มาปะผมรู้สึกชีฟมันโกงขึ้นอ่ะ ผมว่าชีฟมันผมรู้สึกชีฟมันโกงขึ้น มันได้พลังเวทด้วยมั้งปกติชิปไม่ได้ให้พลังเวท อ๋อเวทมันไม่ได้เป็นอมตะถ้าเวทไม่ใช่เวทถ้าฟิโอล่าเป็นอมตะแม่งจะแทงได้ดีมากดูลิจะโกงไปเลยเพราะว่ามีฟิโอล่าทวงเวลาถึง แต่มันตามนี้แหละครับถ้า comp ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ นักดวล ถ้า comp นักดวลไม่สามารถจบไว้ถือว่า คุณได้แพ้ตั้งแต่เริ่มเกมไปแล้วครับ นี่โคตรเท่ รี augment ฮีโร่รีปกตินับรวมกันนับครับผมนับถ้ารีฮีโร่แล้วคุณก็รี augment ธรรมดาไม่ได้นะครับ ดังนั้นคิดไว้ด้วยว่าถ้าคุณรีบรีตั้งแต่รอบหนึ่งตั้งแต่ augment ชิ้นแรกคุณอาจจะอดรีฮีโร่เป็นก็ได้นะ ผมว่า hyper roll แม่งโคตรน่า work เลย เคลผมขาดตัวเดียวอะ ขอสุ่มตัวเจอเคลเลยแล้วกัน นั่นแหละครับ ความจริงเราอัพเลยก็ได้นะ ถ้าเราอัพเลย ก็จะไม่คุ้มนิดหนึ่ง อ่ะผมให้ดูถ้าผมชนะผมไม่อัพถ้าแพ้ผมอัพละ เพราะซูเปอร์6%มันคุ้มมากซูเปอร์ตอนนี้คือใส่3ตัวไม่ได้เก่งเราต้องใส่แบบบวกกับตัวละคร3ดาว และมัดจะมาข้างหลังใช่ไหมไม่ใช่ดิอันนี้กลุ่มมากกว่าและมัดอยู่ข้างหน้านั่นแหละครับ เฮโซแม่งโคตรเบา ไอ้เหี้ยโชจินแม่งไม่ขึ้นเลยไอ้เหี้ยมานาแทบไม่ขึ้นเลยอะ ไอ้โชจินแม่งแทบไม่เพิ่มมานาเลยโอ้ไอ้โชจินแม่งโคตรกากอะ มันคุณได้มานา20เว้ยตี3ครั้งได้มานา20ป่ะไม่ได้ดิ เพราะว่า10มันน้อยเกินอะเพราะว่าโชจินไม่ควรแจกมานา10มันโคตรน้อยอะโคตรแจก15เว้ย รู้สึกมันน้อยเกินไป ผมจะรีฟิลแล้วด้วยโอเคผม ด้วยเนี่ย4ตัวเนี้ย1 2 3 4ต้องเป็น5ดาวเอ้ยต้องเป็น3ดาวเว้ย แสดงว่ารีรวมกันใช่ครับผม ตอนนี้สับสนคือเราจะรวมเซิร์ฟหรือเซิร์ฟเดิมถ้าอันหลังจะห้องหนักกว่าเดิมไหมเป็นเซิร์ฟเดิมครับผมเราไม่ได้รวมเซิร์ฟครับแต่ ในอนาคตไม่แน่แต่ว่าตอนนี้ครับเราจะยังเป็นเซิร์ฟไทยปกติก็คือเซิร์ฟเหมือนเดิมเลยเป็นคนไทยเหมือนเดิมไม่ได้รวมเป็น Southeast Asia ผมค่านี้ได้ปะ เฮ้ยเอดไนมีประโยชน์ เอดไนมันบวกตีเร็ว 15% โอ้ยโคตรคุ้มเลยว่ะ เนี่ย คือเซตเนี้ยครับจะกลับมาคล้ายๆเซต6แต่ที่เล่นมา 3-4 รอบนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเราเล่นตาม augment อะทีมเราเก่งมากเลยเว้ยซึ่งถ้า augment เราไม่เก่งจะรอดที่ผมเล่นอลิสตาได้ปะมันเพิ่มตัวเดียวและเพิ่มตัวแทง ไม่ได้มีประโยชน์มาก แต่พอ augment แบบเนี้ยแล้วแบบมันเพิ่มความสามารถอย่างอื่นไปด้วยแม่งเก่งเลยเว้ย ผมได้เว3ดาวผม มาครับผมสู้บอสครับผมคงคิดถึง ริเวโลแม่งเลย ผมที่รอคาทัศกันมาอีกรอบคาทัศคืออยู่เซตไหนเซตหนึ่งเลยปะเซตหนึ่งหรือเซตสองวะ ผมอยากให้คาทัศแบบได้ skill passive อะที่เวลาตายแล้วแบบ มี damage ต่ออะไรเงี้ยได้ อ๋อแต่มันก็แจก item ชิ้นเล็กไปด้วยฮะ อ๋อเออมันยังแจก item ชิ้นเล็กไปด้วย แล้วก็แจกไอ้นี่โอเค แต่มันผมต้องการตังค์ไม่เลย เราได้เอลในชิ้นหนึ่งแล้วแล้วก็เราได้กุนซูละ เหมาะสำหรับ assassin เอ้ยเหมาะสำหรับพวก duelist มาก ผมต้องการเดี๋ยวผมรอเซตแล้วกัน อัพ8ลงเซตแล้วก็ duelist 6 super 3ไม่คุ้มสุดแต่ก็ออกมาเซตมาละ ผมขายนี่ก่อน มันจะเป็น mana เท่าไหร่ mana 40โอ้ยเอา ไม่รู้นะไม่รู้ work ป่ะนะแต่ผมคิดว่าถ้ามัน skill เยอะอาจจะคุ้มก็ได้ โอเคครับ Eight of Night กุนซู แล้วก็บูบับโอเค มอไฟตัวหนึ่งถ้างั้นผมไม่ใช้นี่แล้วก็ไม่ใช้นี่ละเราน่าจะไม่เจอละนี่ก็ไม่เจอเหมือนกัน สูงนิดนึง รีซีมโอเค เซตตีใกล้โอเค มาดูสิ Duelist 6 เซตนะครับจะทำการเข้าสู่โหมดฆ่า เซตมันก็คือของมันอะ เซตมันก็เจอ skill ของมันอะ ยิ่งตีแล้วยิ่งแรงไอ้เหี้ยเซตไอ้เหี้ยเซต โอ้โหนี่แหละครับ ถ้า ทีมคุณจบ ก่อนที่เนี่ยนี่ พอดีเป๊ะเลยถ้าคุณชนะก่อนที่ Ascension จะทำงานอะคุณเล่นนักดวลถูกเลยเว้ย เนี่ย Ascension ไม่ได้ใช้เลยออเมนเขาหายไปหนึ่งเลยนะ แปลว่าคุณอะเล่นนักดวลถูกแล้วแต่ถ้าเกมมันจบช้าเกมยื้อคาถาฟ้า stack เป็นร้อยเงี้ยถือว่าคุณเล่นผิดนะฮะ เหมือนแต่ก่อนเลยที่นักดวล6อ่ะขึ้นไปถึงเก่งเว้ยเหมือนแต่ก่อนเปรียบเลย แต่ก่อนนักดวล6ลงมาไม่เก่งเลย ผมต้องวางตัวดีเดี๋ยวผมอยากเล็งเอ๊ะอยากเล็งแจ็คว่ะ ไม่ได้ว่ะ ได้ป่าวะ ติด Edge of Night เหมือนกันเลยปะเนี่ย เหมือนกันเปียบเลยแต่เขามีอันเดียวเขาไม่คุ้ม คือมันติด Edge of Night ว่ามันจะโดนตีฟรีอะไรไม่เอา น่าจะโดนตีฟรี เราก็จะตีเขาฟรีเหมือนกัน เซตหนึ่งครับโคตรหนัก อุ้ยโอ3ดาว อ่ะดูที่โอ3ดาว work ป่ะ damage เท่าไหร่ damage โอ3ดาว เอ้ยแต่เดี๋ยวเขาใส่ผิดอันเนี้ย อันนี้คือคนรู้จักหรอปะ ไออีหมัดคีมันต้องใส่คู่กันแล้วนะครับ มัน ถ้าเป็นตอนนี้คือไม่คุ้มแล้วอะเพราะว่ามันเปลืองไปช่องนึงเลย ผมเร็วกว่าคุณเยอะ เขาไม่ได้มากับเราปะ ไออีหมัดครีไม่ต้องใส่แล้วนะครับ เราใส่ item กายภาพจะเป็น IE หมัดคริจะเป็นสายเวทเพราะว่าหมัดคริจะบวกเวทแล้วก็ IE จะบวกพลังโจมตี ซึ่ง ทั้งสองอย่างสามารถติดคริได้หมดแล้วครับ ดีครับซาววึมแหกกีตาเล่นแต่เช้าเลยนะ ใช่ครับคุณนาโอกิ แบบเน้นเขาว่าแหกกีตาเล่นอ๋อเมนี่มันกลับมาแล้ววะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่มีคอกโมงคอกโมงอีกต่อไปแล้ว Disintegrator ผมจำได้เพราะชื่อมันอ่านยากเว้ยก็คือการโจมตีจะสร้างความเสียหายโบนัสก็คือตัวละครทุกคนเป็นคอกมอกับวอลวิกได้ เขาไม่มีใน Set 7เพราะว่าแม่งมาคู่กับอะไรแปลกๆแน่เลย ไอ้นี่ไง เขาไม่มีใน Set 7เพราะว่ามันจะมาคู่กับไอ้มือยิงเร็วไง โอ้โหเคลละลายจัด คุ้มมากอะนี่แหละจบ15โอ้โหไม่ช้าช้าช้าเกิน นี่ช้าแล้ว อีกตัวหนึ่งผมดูดิแล้วคือการที่เราไม่ต้องใส่มังกรอะเราจะใส่ตัวละครมากมายแบบ 7-8 ตัวใช่ป่ะ เราจะมี trait แบบให้ประกบเยอะมากเลยผมสามารถใส่โมเดลไคเซอร์ก็ได้ใส่นูนูก็ได้ ใส่ซินด้าก็ได้ ไอ้เหี้ยผมคิดถึงความรู้สึกนี้ว่ะการที่เราใส่ตัว5บาทมาโปะคอมมาโปะแบบ trait ที่ยังว่างอยู่ได้ นี่คืออะไรออฟฟอร์ด ผมอยากได้โมเดลไคอะ แต่ผมมั่นใจว่าช่วงนี้ทุกคนจะเห่อตัวละครใหม่เป็นพิเศษ ผมใส่ออฟฟอร์ก็ได้เนี่ย แต่ผมอยากเอา item ผมน้อยมากเลย เอ้ยเอโรไนเอโรไน โอ้โหผมคุ้มสุดละเนี่ย เราปรับตัวตาม augment แล้ว augment จะทำให้เรา ได้ตีเร็ว 50% ไอ้เหี้ยโคตรคุ้มเลย ใครดีใครได้ damage อันดับ4ครับผมเซตเวนผมไม่อยากให้เวนว่ะ ให้เวนก็ได้วะ เดี๋ยวนี่ดูดิ ไอ้เหี้ยดูดิเลเซอร์ขอบ ผมสามารถใส่โมเดไคโปะได้มาสคอตใส่นูนูฮาร์ดใส่ซินด้าออกฟอสใส่อเฟ ไอ้เหี้ย อ่ะกูบวกคะแนนแล้วหนึ่งคะแนน ตัว5บาทคือแบบสามารถโปะแบบ เฮ้ยได้ดีเลยผมโคตร happy แล้ว ผมจะไปเลเวล11แล้วใส่แม่งหมดเลยเนี่ย ไม่ชินมิฟอร์จูนหันปืนตาม ulti มิฟอร์จูนน่าจะหันปืนตามได้นะฮะเนี่ยครับอ่ะผมว่าเราเก่งกว่าแจ็คแล้ว ผมว่าเราจบภายใน15วิทันปะ โอ้ไม่ทันโอ้ช้าผิดหวังผิดหวัง โอ้ช้าเกิน เซชั่นได้ทำงานผมช้า ผมต้องไวกว่านี้ ผมเก็บมอลไฟไปนะเพราะว่าถ้าเราได้มอลไฟ3ดาวเราจะได้มอลไฟ3ดาวไปด้วยแล้วก็เราจะทำ damage รวมเป็น 32% นี่มันอะไรนี่มันบิ๊กเจมเกตวันนี้นี่วะ ผมอัพ9แล้ว อัพ9ลง อะไรก็ตามไปตัวหนึ่งผมโคตรน่าเก็บเวเลยเวผม3ดาววะเนี่ย เซตนี้นักดวลเข้าใจอยากให้ Frozen Heart กลับมา เออว่ะเออใช่เพราะว่าแต่ก่อนเราออก Frozen Heart กันท้าดวลกัน กันนักดวลกันขอโทษผมอาจจะใช้คำว่าท้าดวลไปสักพักเลย อ๋อนักดวลมันจะไม่ได้พุ่งเนาะมันจะไม่ได้พุ่งหลังจากที่ฆ่าได้ไม่เหมือนกับท้าดวล เราเรียกภาษาอังกฤษได้ปะ duelist แม่งยากกว่าเดิมอีก เอ้ยตัวละครก็น้อยเว้ยนั่นหมายความว่าโคตรคุ้มเลยอะไอเนี่ย Disintegrator Disinter ออกเป็นเฮียเนี่ยแม่งแก้ทางไอ้นี่มากเลย เลือดเขาแบบน้อยลงเยอะเลย ไม่ใช่เลือดน้อยลงเยอะเราสามารถตีแบบคุ้มมากเลยแต่ว่าชิบหายละ เยอะเกินไป เลือดแจ็ค 7,700 แล้วประเด็นคือกูสู้ไม่ทัน กูอุตส่าห์ชม กูเพิ่งชมไปเลยว่าออกเมนที่นี่คุ้ม กูแพ้เลย ว้า ต้อง ผมเรียกสั้นๆแล้วกัน dis in แล้วกัน dis in dis in 2แม่งโคตรน่าจะคุ้มกว่าเพราะว่าถ้าตัวเลือดเยอะเราก็จะยิงแรงไปด้วยแต่ว่า เมื่อกี้น่าจบเร็วเกินไปเดี๋ยวต้องเซต2ดาวด้วย เฮ้ยผมคนโลภเลยขึ้น9เซตเกมไม่2ดาวเลย แต่ผมต้องการลงตัว5บาทโปะ โอเคหลังจากนี้ครับผมเรียกตัว5บาท4บาทคือครบทั้งเกมแล้วไม่ต้องมานั่งเรียกตัว ไม่ต้องมานั่งเรียกตัวแบบตัว7บาท8บาทต่อไป ผมขอ โอกาสเอ้ยโอกาสเยอะเลย นี่ซี เราต้องไวกว่านี้ฮะ ถ้าเรายังไวไม่พอ แปลว่าเรายังไวไม่พอ ผมไปเลยได้ปะ ถ้าเรายังไวไม่พอแปลว่าเรายังไวไม่พอ โอเครีซินไม่เตะหรอรีซินให้โลรีซินเป็นตัว support รีซินเป็นตัวแทงไอ้เหี้ยแล้วผมไปเลยดีกว่า ผมต้องการตัวทองนะผมใส่ตัวทองได้เต็มเลยขอตัวทองนี่มา ซินด้ายกมอลไฟ ซินด้ายก แล้วมอลไฟขาดตัวหนึ่ง โอเคผมว่าซินด้ายก นี่ไงซินด้ายกซินด้าแล้วก็ซินด้าก็ยกมอลไฟ ชนะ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  แม่ครับยกหน่อยเชี่ย เราเพิ่งเจอแจ็คตัวนี้ไปปะ ผมเพิ่งเจอเขาไปเองนะ rematch มา แม่ไม่ได้ยกไอ้เหี้ยแม่ตายก่อนนะครับ ไอ้เหี้ยแจ็คไม่ไปตี อีเซตทำได้ เซตบุดาบุดาบุดา ไอ้เหี้ยแจ็คแม่งโอเคกูจดละผมว่าแจ็คแม่งมาเว้ย ผมว่าแจ็คไม่ต้องมาเว้ย อ่ะผมใส่เออก่อนไม่ได้ ผมว่านี่เก่งกว่าผมว่านี่เก่งกว่าแม่ มาครับผม กูเลือกกระบอกไหนดี stun สร้างความเสียหาย ผมว่า stun แต่เราสามารถเปลี่ยนได้ มอไฟ3ดาวเวล9วัต ที่ผมเก่งคือนะผมน่าจะ comeback แบบโคตรๆแล้วตอนนี้เห็นคอ meta อย่างครับมาแล้วเหรอ ผมว่าอย่าเพิ่งเรียกว่า meta เลย meta PBE มันไม่ใช่ meta ที่แท้จริง meta PBE มัน meta ปลอม <laughs> กูเจอแจ็คอีกแล้ว เอ้ยแต่แจ็คนี้ผมสู้ได้เพราะว่า เพราะเราเร็วครับ โหโคตรเร็วอะเหี้ยโคตรเร็วอะแล้วเจ็บอะเนี่ย ตายเลยปะเนี่ย โอ้โห meta PBE อย่าเพิ่งไปไอ้นี่นะอย่าเพิ่งแบบไปฝึกเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวมันเล่นไม่ได้ อย่างช่วงแรกเป็น meta เลนก้าเว้ยในเซต 7.5 ผมก็ฝึกเต็มที่เลยไอ้เหี้ยเลนก้าจะเป็นความหวังใหม่ของหมู่บ้าน assassin เหนือทิศผ่านไปไอ้เหี้ยโดน rework สกากเลย เอาเป็นว่าเป็น meta คร่าวๆเลยครับทุกอย่างมันเปลี่ยนได้คือ meta ตัวหนึ่งเก่งพอตัวนั้นโดน rework อาจจะเล่นแม่งไม่ได้เลยก็ได้ใครจะไปรู้ ผมอยากเล่นมาสคอต โอ้โหพอชอบมากเลยมี10 บาทซื้อตัวทองได้2ตัว Giant Slayer ยังเหมือนเดิมไหมครับไม่เหมือนครับ Giant Slayer โคตรไม่เหมือนเดิมเลยครับมีใครมีเนี่ย Giant Slayer จะเป็นจากตอนแรกมันจะเป็นความเสียหายคุณจะทำความเสียหายได้มากขึ้น 20% ใช่ปะตอนนี้จะเป็นบวกพลังโจมตี 15% พลังเวท 15 แล้วก็คุณจะสร้างความเสียหายได้ 25% มากขึ้นตามศัตรูเลือดเยอะแทน ความจริงเราใส่ซินด้าแล้วให้มันยกง่ายกว่าปะไม่ เผื่อแม่ไม่ได้ยกกูเจอแจ็คอีกแล้ว กูว่า meta อันหนึ่งอะถ้าแบบมันจะมาตอนนี้ก็คือแจ็คนี่แหละ ผมสู้แจ็คคนนี้ไม่ได้เพราะว่าเลือดไม่เยอะ แจ็คก็3ดาวปะ ผมจี้ไม่โดนแจ็คอะนะครับเรามีเอลไนท์นั่นหมายความว่าแจ็คไม่จะเดินวนเลย ผมสู้ได้เนี่ยถ้าไม่เป็นเลนคิวแม่งเลย เซต1ดาวแล้ว อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายขออีกรอบหนึ่งนั่นแหละที่2ปะ ที่3กูแพ้แจ็คไอ้แบบ ผมอยากอีเซไควะ เอ้ยไม่ได้อันนี้คุ้มอันนี้คุ้มล็อกเก็ตคุ้มล็อกเก็ตคุ้ม ตัวละครเรามี3ดาว มันใช่แจ็คเหรอพี่แจ็คสิตัวมันเริ่มกันเลยเนี่ยแจ็คเนี่ยผมมันน่าเรียกผิดเนาะไอ้เหี้ยแจ็คมา2ดาวด้วยซ้ำปะ แจ็คมา2ดาวด้วยซ้ำไอ้เหี้ยกวาดเละเลยอะ ผมต้องออกอะไรสู้วะ ผมไม่รู้ต้องออกอะไรสู้อะ ผมอยากเก็บตัว แต่นี่คุ้มนี่คุ้มนี่คุ้ม โอเค buff หมดละนี่ใครดีซินช่างแม่ง <laughs> ผมอยากเล่นนูนูแต่รู้ว่านูนูมันไม่น่าเก่งเอฟเฟทำ damage ปะ เอฟเฟก็ทำอยู่นะ ไอ้เหี้ยผมเลือกไม่ได้ <laughs> เลือกเฟเลือกเฟ What the fuck สภาพอากาศเป็นไงบ้างอะ ได้โล่ไม่เอา นี่ APM กูไวไว้กูเจอแจ็คคนไหน กูเจอแจ็คชนะกูเจอแจ็คชนะคนนี้กูชนะได้ อุ้ยอะไรอะเลียวหน้าเหี้ยเลียวหน้าจิ้ม เรียบร้อยครับผมแจ็คคนนี้เอ้ยนี่แจ็คชนะปะวะชนะ ผมจำแจ็คไม่ได้แล้วอะเอ้ยแจ็คชนะหรือแจ็คแพ้วะ เอ้ยแจ็คแพ้แจ็คแพ้ชนะ แจ็คชนะ เสียงใครวะ เอ้ยเอาวะเมื่อกี้ผมแพ้เขาผมชนะเขาแล้ววะ อ๋อไม่คนละคนป่าวะ น่าจะคนละคนคนละคน ไอ้เหี้ยมึงใส่ของเหมือนกันเปียบเลยปะหรือว่า ลูกหรือว่าสายตาผมกำลังหลอกตัวเอง เขาใส่ กุนซูฮอตกุนซูฮอตเอลไนกุนซูฮอตเอ meta ใช่ไหม meta ใช่ปะ ไม่ต้องมาหลอกกูมึงไปเปิดโพยมาใช่ปะไอ้เหี้ยกูว่าใช่ ผมว่าใช่เว้ย แม่งไปจดโพย meta มาเว้ยไอ้แจ็คของชิ้นเนี้ยเพราะว่ากูไม่คิดว่าคนสองคนไม่รู้จักกันมั้งแม่งจะออกของแจ็คเหมือนกันเปียบ เมกาพาย5บอลเลอร์6เมคาไมม์5ไอ้เหี้ยกูว่าใช่ meta แจ็คแน่เลยแต่อย่างที่บอกครับรอก่อน แจ็คที่รอมาเก่งแต่แพ้ดาเวน อ่ะจริงอ่ะแพ้ดาเวนได้ไงวะ อันนี้เมื่อกี้ มันใส่ของเหมือนกันกูไม่รู้ชนะก็ชนะแพ้ก็แพ้วะ ใน PBE อยากได้ หลายๆโคมครับเพราะเข้าจีมันก็เปลี่ยนอีก ไม่รู้อะกูเก็บหมดอะไอ้เหี้ยมึงมาดิ แจ็คมึงถ้ามึงไม่3ดาวมึงไม่มีทางชนะกูได้อะ เพราะกูไวกว่ามึงเยอะไอ้เหี้ยกูไม่มีตัดทิว ผมไวกว่าเยอะผมไวกว่าเยอะนี่ผมไวกว่าเยอะ แจ็คโดน nerf แน่เซิร์ฟใช่ตัว2 บาท2ดาวไม่ควรจะเก่งขนาดนี้ ไม่ควรอะ ตัว2 บาท2ดาวไม่ควรจะเก็บหมดแบบนี้ แจ็คไหนไม่รู้แต่ที่น่าจะแพ้นะเฮ้ย เอาไปนว่าใช้จักรยานในการรับชม Set 7ใช้จักรยานรับชมในการ Set 8ในการดู Set 8นะครับ เพราะว่า เนี่ยแจ็คมัน ความสามารถคืออะไรครับ แจ็คพุ่งไปหาเป้าหมายสร้างความเสียหายเวทแล้วก็ทุกๆการโจมตีที่3เดี๋ยวโบนัส increase ไป โบนัสสามารถเพิ่มขึ้น โอเค มันจะกระโดดแล้วมันจะแรงขึ้น คุณสู่ เดี๋ยวผมต้องถ้าผมได้เซต2ดาวผมน่าจะชิวๆเลยเพราะว่าตอนนี้เซตเราเป็นตัว carry เหมือนกัน กูได้2ดาวแล้ว <laughs> ขอเอโรไนชิ้นได้ปะผมต้องการให้ทั้งทีมผมมีเอโรไน แต่เอโรไนไม่ควรเกิน2ชิ้นอะไม่ควรเกิน2ชิ้นเพราะว่าให้ตัวด้านหลังให้ตัวแทง เพราะถ้าคุณใส่เอโรไนเยอะเกินไปอะมันจะไปตีมันจะเริ่มวนไปวนมาแล้วมันจะวิ่งกันมั่วเลย อันนี้เขาให้เวลาเราเลือกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไปไปไปเฮียกูผมไม่ควรเลือกเว้ยแต่ว่าไป แล้วก็เซฟ2ดาว เอ้ยทำไมเราไม่สุ่มก่อนวะ โอเคคุ้ม ผมเก็บนูนู่นทำไม หน้าตากูเหมือนคนลงนูนู่นได้ไหมเนี่ย มาดิ เขาจะไอ้นี่ใช่ปะมาดิมาดิมาดิอ่ะผมวางแยกอ่ะมึงไม่มีทางอันนี้ได้ครบอ่ะ หน้านูนู่นักรบมังกรแพทที่แล้วลอยมาเลยครับตัวเดียวกินหมดรอบนี้ไม่ละครับไม่กินละครับแม่งกลิ้งอย่างเดียวฮะ เนอะไปดิกูไม่ได้เน้นมานานกูเน้นการโจมตีไว้ ซีซีเร็วซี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 มันไม่มีการซีซี ไม่โดนมาเนี่ย ผมว่าซีซีเนี่ยใช้สู้แจ็คไว้เพราะว่าถ้าแจ็คไม่ได้ตี damage ไม่หายเยอะมาก มาไอสัตว์ลุม ลุม ลุม ไอ้นี่ซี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 เร็ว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 เรียบร้อย <laughs> มา ไอ้คุณบูมว่ะ ไอ้คุณบูม อ้าวกูเจอเซตแม่งเอ้ย ผมเก็บนูนู่นทำไมผมไม่รู้ผมเก็บนูนู่นทำไมแต่ผมอยากเก็บอ่ะ <laughs> ผม ที่ผมครบแล้วว่าผมไม่ควรเก็บอะไรแล้วว่าแต่ผมอยากเก็บนูนู่อ่ะ ผมอยากเก็บตัวทองว่ะตัวทองเซตนี้มัน เดี๋ยวนะ จากประสบการณ์ TFT มากมายผมมั่นใจเขาจะสลับเว้ย พอเขาสลับผมก็เอ้ยเขาไม่ได้มาสองบอทผมเดี๋ยวหน้า2ดาว ผมมั่นใจเขาสลับเว้ยผมจะสลับไปฝั่งหนึ่งบ้าง ถ้าเล่นในมือถือโหลดของประเทศไหนดีทราบไหมเป็นของอเมริกาเลยครับเป็นของอเมริกาเลย แต่รู้สึกตอนนี้มือถือมีปัญหานี่โอ้โห เดี๋ยวชิบหายแล้วไม่ดี เราตีแจ็คก่อนคุ้มปะเอ้ยเราตีแจ็คก่อนคุ้ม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  เอ้ยเราตีแจ็คก่อนคุ้มเราต้องพามันไปหาแจ็คดูดิแจ็คครึ่งหลอดแล้วอะ โอเค ไม่ใช่มันเป็น basic อยู่แล้วหรอวะถ้าเราเป็นตัวตีไกลเราต้องรีบตีเขาก่อน เล่น TFT มา5เซตแล้ว ยาวๆครับผมมี ผมให้ไอ้คุณบูมอีกรอบเดียวนะครับ แก้เกมครับผม คุณบูมแก้เกมครับความจริงผมควรซื้อแบบเก็บเวนเก็บฟิโอล่าเนาะแม่กูจะสะสมตัวละครทองใช่ไหม งั้นผมควรเก็บฟิโอล่าไปเผื่อ3ดาวผมจะเก็บตัวละครทอง ดูสิดูมันยิ้มสิอ้าวไอ้เหี้ยมันเล่นปิงปองอยู่ สภาพอากาศวันนี้นะครับค่อนข้างแจ่มใสนะครับเหมาะกับการได้โล่กับเพื่อนในทีมแล้วก็ <laughs> ฟินเตอร์แบบปากผมชอบตัวละคร5บาททุกตัวถ้าคุณถามผมว่าผมเกลียดตัวละคร5บาทตัวไหนที่สุดอะผมตอบไม่ได้อะ ผมไม่ย้ายถ้าชนะไม่ต้องย้ายครับให้เขาย้ายเอง อันนี้ของฝรั่งนะครับของไทยครับวันที่7นะครับทุกคนเอ้าเขาไม่ย้ายก็เรียบร้อยเลยครับ เซตบัตเตอร์เตอร์กุนซูผ่านไหมครับเพราะว่าบัตเตอร์เตอร์น่าจะมีชิ้นหนึ่งอะ เพราะว่าดูเซตดีมันเข้าเอาหน้าไปไถขนาดนั้นยังไงก็ต้องบัตเตอร์ครับผมแต่แค่รอบนี้ใส่เอโรไนมันคุ้มอะ แล้วเราได้เอโรไน5ชิ้นอะทีมเราตีโคตรเร็วอะ นี่โอ้ผมเสร็จผมชนะช้าว่าไอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาใหม่ กดยอมแพ้เลยครับ ไม่ได้ ผม เป็นนักดวลทั้งทีแต่จบเกมช้ามากเลย บ๊ายบายทั้งคลิปกูแม่งเป็นเคียว3ดาวแบกเหมือนกันเลยหมดเลยคนดูบอกเฮียมึงมีตัวเดียววะ ตัวละครมี59ตัวเล่นอยู่ตัวเดียว